สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมนะครับก็จะมาแนะนำ นะครับบอกกล่าววิธีการทำอาร์ทีเมียนะครับสำหรับบางบ้านที่ไม่มีพื้นที่นะครับไม่มีไม่สามารถที่จะหาไรแดงได้นะครับ ไม่สามารถที่จะหาไรแดงมาอนุบาลลูกปลาได้นะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นไข่อาร์ทีเมียนะครับ เกลือสมุทร แล้วก็ขวดน้ำนะครับ ทุกคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญ เนี่ย เอ่อเขาเรียกอะไรปั๊มลมนะฮะ วิธีการทำของผมจะเป็นแนวสไตล์บ้านๆนะทุกคน อันนี้ที่ผมทำไว้ใช้แล้วนะครับดู ดูนะครับผมใส่แบบนี้นะครับ เป็นสายยางลงมา เป็นสายยางลงมา เจาะปุ้ง เจาะเข้ากับตัวฝาฮะ นี่ ใช่เลย ฮะ ผมก็ไม่รู้ครับผมพูดไม่ถูกผมก็เพิ่งหัดเลี้ยงปลากัดเนี่ยนะครับแต่ว่า ถ้าไม่ทำลูกปลาไม่มีกินนะ หาวิธีเอาเครื่องเป่า พอใช้ได้แล้วนะครับ พอได้ทุกอย่างเติมน้ำครับเติมน้ำเข้าขวดประมาณนี้ เอาขวดนี้ตัดตูดนะทุกคนดูตัดตูด ปึ๊บ เติมน้ำเข้าไป ประมาณนี้ฮะ นะ อ่า ค่อนขวด หนึ่งลิตรก็ได้แล้วแต่ทุกคนจะเดาเอา แล้วก็เติม นี่ครับเกลือ เติมเกลือสมุทร นะฮะ ลงไปหนึ่งช้อน แล้วก็เป่าทิ้งไว้ก่อนเป่าทิ้งไว้แบบนู้นนะครับให้เกลือละลาย พอเกลือละลายเสร็จปุ๊บ เราก็ใส่นี่ไปเลยอาร์ทีเมีย ใส่อาร์ทีเมียลงไปเสร็จปุ๊บเราก็รอเวลาอันนี้ครับหลังจากการเป่าหนึ่งชั่วโมง เอ้ยหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงคือหนึ่งวันนะครับหลังจากการเป่าหนึ่งวัน มันก็เริ่มใกล้จะฟักเป็นตัวแล้วเขาบอกว่าอัตราการฟักเนี่ยจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ชั่วโมงนะฮะผมก็เลยต้องทำสองชุด ไว้สำหรับใช้สลับ นะครับ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือสมควรทำต่อก็แนะนำผมมาได้นะฮะ แต่ บางคนถามว่าเฮ้ย ทำอย่างนี้แล้ว มันอนุบาลได้จริงเหรอแต่ผมให้ดูค่ะขออนุญาตนะทุกคน ผมเลี้ยงแบบลวกๆนะ เนี่ยพี่ๆเห็นไหมฮะ ลูกปลาผมตรงนั้นนะฮะ อาทีเมียล้วนๆอันนี้ผมเลี้ยงโดยไม่มี ไรกองเหมือนคนอื่นเลยนะคนอื่นเขาจะมีแบบที่กองอาทีเมีย อันนี้เป็นคอกล่าสุดฮะที่กำลังอนุบาล นะฮะ นะใช้ได้แน่นอนฮะ ความขยันเท่านั้นฮะ ขยันทำขยันเปลี่ยน คอกนี้กล่องนี้ก็มีเยอะอยู่ อ่ะเราเป็น เพื่อนใหม่ด้วยกันฮะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ